มันจะเงียได้ไหม
น้องเมย น้องเมย ชาแนล หวัดดีจ้า หวัดดีเอฟซีดู หวัดดีเอฟซีเร็วๆ
สวัสดี
หวัดดีจ้า มื้อนี้น้องเมยมาหยัง
มาหยัง
มานา
มาเฮ็ดหยัง
มานามาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดหยัง
มาหยัง มาเก็บผักหวาน มาเก็บผักหวาน
แล้วก็หยังน่ะ ฮะ แล้วก็หยังน่ะ
แหย่ไข่มดแดง เห็นบ่
แม่นบ่
จ้า อันตัว
จ้า
จ้า สวยๆ ได้ไหม
จ้า
สวัสดีจ้า อันตัว นี่ละน้องเมย ชาแนล ตัวจริงอะ ตัวน้อยๆ นี่ละ หันหน้าขึ้นมาได้ไหมล่ะ
ยิ้มสวย
ยิ้มสวย ยิ้มสวย ท่องกอไก่ฮอดฮอนกฮูกบ่
เป็นบ่
ฮอดบ่
ฮอดบ่
เอาเริ่ม กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่อยู่ใน
ขอไข่
อยู่ได้แล้ว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
ข้าวนา
คอคน
ทิ้งขัง
คอระฆัง
ข้างฝา
งองู
ใจกล้า
จอจาน
ไฟตี
ฉอชิง
ฮะ
ฉอชิง
ก็คือหยัง
ตีลัง
ฉอชิงอะไร ฉอชิง
ตีลัง
ตีลัง
ฉอชิง ตีดัง
ชอช้าง
ชอ ชอช้าง
วิ่งหนี
ชอ
ซอโซ่
ล่างตี
ซอกระสือ
คู่กัน
ยอหญิง
ยอผู้หญิง
โสภา
ซอสดา
สวงพัน
ตอประตาก
ขุนทัน
ถอฐาน
ข้าวยอม
ทอนางมณโฑ
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
เกินย่อง
นอเณร
ไม้รอง
ดอเด็ก
ตอนนิมนต์
ตอเต่า
สางตุ่ม
ผอถุง
เบ็ด
ผล
ผอถุง
แบบ
ผล
ถอถุงแบกขน
เห็นใหญ่ถุง
ทอทหาร
อดทน
ธอธง
โทนิยม
นอหนู
ฝักใฝ่
บอใบไม้
พับผม
ปอปลา
ตากบ
ผอผึ้ง
ทางล่าง
ฟอพึ่งแล้วอะไร
ฮะ
ฟอพึ่งแล้วเป็นหยัง
อย่างนะ
ขอฟ้าบ่
ฟอพึ่งทำรังฟอฝาทนทาน
พอพัน
พอพานอะไร
พอพานอะไร
พอช่วยอย่าง
พอบอกตั้ง
พอพานวางตั้ง
เอาพยายามจ้าง
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆฟอฟัน
พอฟันสะอาดจังดิ
นั้นจะอาจกัง
พอสำเภา
ฟอสำเภา
ตังต้ม
ฟอสำเภากลางใบไม่ใช่กลางร่ม
พอสำเภากลางใบ
ฟอสำเภา
ตัง
ฟอสำเภาแล้วอะไร
เล่าอย่างวะ
พอสำเภากลางใบมาคึกคัก
ไอ้
อามอมาอะไร
มอม้าอะไรครับ
ไม่คิดเนี่ย
มอม้าคือคัก
เอา อ่านให้จบ เร็วๆอ่านให้จบเร็วมอม้ามอม้าอะไร
คือมันขึ้นได้
เออมอม้าหยัง
โอ้โหย่าจับ
<laughs> มอม้ามอม้าอะไรไม่เก่งนะ
มามา คักคัก
<laughs> มอม้าคึกคักบ่แม่นมอม้าคักคักดิลูก <laughs> ยอยักษ์
อ๋อครับ
เยี่ยวใหญ่
หันหน้ามาพี่ รอเรือ
ไทยไป
ลอลิง
แต่เล่า
พอแหวนวงยาว
วอ
แหวนดวงยาว
ซอสดา
จอจุฬา
หวมพัน
โม
ภาค
โอจอจุฬา
เมน สอง
จอจุฬาภาค
เร็ว
โตลา
ยองออ่างเลี้ยงน้อง
จำ
ฮะจอจุฬาท่าพยอง
โตลาเข้าไปหยอง
ออ่าง
ลิงน้อง
ฮอละโฮ
ฮอนกฮูก
ตัง
ตาโต
ตาโตเขาทำยังไงฮอนฮูกตาโตทำไงตาโต
แล้วโต
<laughs> เก่งมากเก่งมากน้องเมยเก่งมากปรบมือเร็วๆปรบมือ เก่งมากเก่งมาก น้องเมยเรียนอยู่สั้นไหนเขาโรงเรียนเราบ่ลูก
ค่ะแล้ว
เบ้าดีๆเบ้าดีๆเร็วๆเขาแล้วอยู่สั้นไหน
เขาแล้ว ฮะ
นี่ครับ
น้องเมยซื้อว่าจังใดลูกเขาโรงเรียนน่ะ
เด็กหญิง
โรงเรียน
เด็กหญิงอะไร
อะไร
เด็กหญิง
ชื่อว่าเด็กหญิงหยัง
กินสุเปีย
เบ้าดีๆลูกเบ้าดีๆ
เด็กหญิง
อยากกินสุเปีย
เด็กหญิงสุปิยา
นามสกุล
ให้ถุง
อยู่บ้านหยัง
ฮะ
อยู่บ้านใด
บ้านหนองไงวะสิ
อยู่บ้านไหน
ดูเปิดอย่างอ่ะ
บ้านหนองไง
<laughs> เอ้ยบ่จักฮอดบ้านเจ้าของอยู่บ้าน
บ้านหนองไง
ว่าอย่างไง
อำเภอหยัง ดีๆอำเภอหยัง
ไม่รู้
เป็นลูกใคร เป็นลูกไผ
ฮะ
เป็นลูกผู้ใด
ลูกไผ
เป็นลูกไผพ่อชื่อว่าจั่งใด
ลูกแม่ยัง ลูกแม่ยัง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวคือว่าจังซั่น
เป็นลูกไผเร็วๆเร็วๆเป็นลูกผู้ใด
ฮะ ไอ้หยัง
ลูกเมยแหม่ลูกเมยซื้อหยังเอ้ยแม่เมยซื้อหยัง
เนี่ยเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ซื้อหยังแม่เมยซื้อหยัง
นะ
เป็นลูกไผเอ้า
แม่แน่
พ่อซื้อหยัง
พ่อเด้
พ่อ พ่อไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน <laughs> มื้อนี้ไปโรงเรียนอยู่บ่เรียนอยู่ชั้นใด
สั่นตรงไง
บ่แม่
โอ้ยหันหน้ามาดีๆได้ไหมลูก
สั่นเด็กศูนย์
อยู่ชั้นใด
เด็กศูนย์
ฮะ
เรียนอยู่ชั้นใดปใด
เด็กศูนย์
เด็กชวน
ครูชื่อว่าจั่งใดคุณครูนั่นน่ะ
คนคุณครูแต่
คุณครูหยังอีก
คุณครูแต้ว
ฮะ
คุณครูหยังอีก
คุณครู คุณหยัง
<laughs> คุณครูหลินคุณครูน้อย คุณครู
คุณครู
เออคุณครูหยังอีก
คุณครูแม่
ครูไก่
คุณครูแหม่
คุณครูล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาหันหน้ามายายสิถาม
อันมา อันใส่กล่อง
น้องเมยหูจักบ่เลขสิออกวันที่1เนี่ย
เลขหยังเหรอ
วันที่1เมษาเนี่ยเลขสิออกตัวใด
เออฮะ
เลขสิออกตัวใดลูก
เรียกยังอ่ะ
เลขออกตัวไหน
เลขสิออกแหมหม่องเฮาสิได้เงินแหมลูก
เลขหยัง
หันหน้ามาดีๆอย่าอวยคางใส่หันหน้ามาเร็วๆไวๆ
เลขหยังเหรอ
มันสิออกตัวใดเอ้า
บ่รู้อ่ะ
เอาเบาเบามาเลย
เอา คือบ่รู้ บ่ฝันบ่ฝันดีบ่ ฝันบ่
เบาเลย
ฮะ
หนูไม่เบาเลย
ตัวหัวแก่มันออก
เออเบามา
<laughs>
กี้แก่มันออก
เอ้ย
เบา
ยัง
เลขออกตัวไหน เร็วจะไปเที่ยวเลขออกตัวไหน
เอายิ้ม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 หันหน้ามาเร็วๆหันหน้ามา
เยี่ยม
เงยหน้าขึ้น ยิ้มเอ้ย